กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะ ในป่าที่กว้างใหญ่แห่งหนึ่งเนี่ยนะ มันจะเงียบสงบมากๆเลย มีแค่เสียงลมพัดเบาๆ กับแสงจันทร์สีนวลสวยๆที่ส่องลงมาเท่านั้นเอง แล้วบนกิ่งไม้สูงๆนู่น มีนกฮูกตัวใหญ่ใจดีใจดีอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือฮูโก้ ฮูโก้เนี่ยนะ เขามีดวงตาที่กลมโตๆทำให้มองเห็นได้ทุกอย่างเลย แม้ในตอนกลางคืนที่มืดมิด เขาเลยคอยดูแลเพื่อนๆสัตว์ทุกตัวในป่าให้ปลอดภัยทุกๆคืนเลยล่ะ ส่วนตรงนี้ที่โพรงไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็คือบ้านของเจ้าหนูน้อยขนปุยตัวเล็กๆ ชื่อว่ามิลกี้ มิลกี้เป็นหนูที่ร่าเริงแล้วก็ซุกซนมากๆเลยนะ แต่ว่าเขามีสิ่งที่กลัวที่สุดอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือความมืดนั่นเอง พอตกเย็นทีไรนะ แค่พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินเท่านั้นแหละ เจ้ามิลกี้ก็จะรีบวิ่งปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกลับเข้าไปซ่อนตัวในโพรงของเขาทันทีเลย เพราะข้างนอกน่ะ อุ้ยมันทั้งมืดทั้งน่ากลัวสำหรับเขามากๆ แต่แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่ง มิลกี้กำลังเก็บเมล็ดถั่วอร่อยๆเพลินไปหน่อย แล้วจู่ๆก็ ฟู มีหมอกสีขาวหนาเตอะลอยเข้ามาเต็มไปหมดเลย ปกคลุมไปทั่วทั้งทุ่ง จนทุกอย่างมืดตื้อไปหมดเลย มองอะไรไม่เห็นเลยสักนิดเดียว โอ้ย เจ้ามิลกี้ตัวสั่นงันงกเลย เขากลัวมาก น้ำตาเม็ดเล็ก ๆ ก็ไหลเอามาจากตา แล้วก็พูดกับตัวเองเสียงสั่นๆว่า เฮ้อทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ เราเราหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้ว แต่แล้วในตอนนั้นเองนะ ท่านนกฮูกฮูโก้ที่กำลังบินตรวจความเรียบร้อยอยู่บนฟ้า ก็บังเอิญได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ แว่วมาจากข้างล่างนั่นเอง ฮูโก้ก็เลยค่อยๆ บินร่อนลงมาบนพื้นหญ้าอย่างนุ่มนวลที่สุดเลย แล้วก็ทักทายด้วยเสียงที่อบอุ่นอบอุ่นว่า ต้องกลัวนะ เจ้าหนูตัวน้อย มิลกี้สะดุ้งตัวนิดนึง ก่อนจะค่อยๆ เงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วก็พูดเสียงสั่นๆว่า ท่านนกฮูก ฮึก เรากลัว เราหลงทาง ท่านฮูโก้ยิ้มอย่างใจดีใจดี แล้วก็ตอบกลับไปว่า โอ้โอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าหนูเอง ว่าแล้วท่านฮูโก้ก็กางปีกที่ใหญ่เบ้อเริ่มของเขาออก แล้วก็ย่อตัวลงต่ำ มาสิ ขึ้นมาบนหลังของเราเลย เดี๋ยวเราจะบินไปส่งที่บ้านเอง มิลกี้ลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง แต่แล้วก็ตัดสินใจ ค่อยๆ ปีนขึ้นไปบนแผ่นหลังที่แสนจะอบอุ่นของท่านนกฮูก แล้วทั้งสองก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ฟิว บินสูงขึ้นสูงขึ้นจนพ้นกลุ่มหมอกหนาๆออกมาได้ โอ้โห พอขึ้นมาแล้วนะ มิลกี้ก็ได้เห็นดวงดาวเต็มไปหมดเลยล่ะ ส่องแสงวิบวับ ระยิบระยับไปทั่วฟ้า สวยมาก สวยจนลืมไปเลยว่า เมื่อกี้ตัวเองกำลังกลัวอยู่ แป๊บเดียวเอง ท่านฮูโก้ก็บินพามิวกี้มาส่งถึงหน้าโพรงไม้ที่เป็นบ้านของเขานั่นเอง ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว มิวกี้ดีใจที่สุดเลย เขาค่อยๆถลายตัวลงจากหลังของท่านฮูโก้ แล้วก็ยกอุ้งมือเล็กๆสองข้างขึ้นมาพนม ขอบคุณท่านนกฮูกมากเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ท่านช่วยไว้ เราต้องแย่แน่ ๆ เลย ท่านฮูโก้มองเจ้าหนูน้อยด้วยความเอ็นดู แล้วก็พูดช้าๆว่า จำไว้นะเจ้าหนู ความมืดน่ะ จริงๆ แล้วมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไปหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เรามีเพื่อนดีๆ อยู่ข้างๆ กันยังไงล่ะ แล้วก็นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยนะ เจ้ามิลกี้ก็ไม่เคยกลัวความมืดอีกเลย แถมยังชอบออกมานั่งมองดูดาวสวยๆ ที่หน้าบ้านของเขาทุกคืนเลยด้วย เพราะตอนนี้มิวกี้เข้าใจแล้วว่า ในความมืดน่ะ ก็มีความสวยงามซ่อนอยู่เหมือนกันนะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การมีเพื่อนดีๆสักคน ก็เหมือนกับเรามีแสงสว่างดวงใหญ่ๆ คอยนำทางให้เราเสมอเลย เห็นไหมล่ะ การมีเพื่อนคอยช่วยส่องแสงสว่างให้ในความมืดเนี่ย เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดเลย